นี่คือบรรยากาศของรถไฟอินเดียค่ะ มินก็เดินมานะคะ
นี่นะคะ
หาที่ล้างมือค่ะวิธีการเนี่ยค่ะ
อ่ามาล้างมือนะจ๊ะ
ก็จะเป็นก๊อกแบบหมุนๆแบบนี้จ้ะ
อ่าเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า หมุนไปใช้ได้อยู่นะจ๊ะ หลังจากนั้นค่ะก็เดินไปดูสำรวจห้องน้ำสักหน่อย ต้องบอกว่าอันนี้เป็น local train นะคะ เป็นแบบรถไฟแบบทั่วๆไปเลยที่เดินทางจากนิวเดลีนะคะ ไปที่เมืองชานดิการ์ประเทศอินเดียค่ะ ก็พอแบบเขาเรียกว่าก็พอไปวัดไปวาได้เนาะ กลับมานั่งที่เดิมเนาะ บรรยากาศข้างทางเนี่ยก็ค่อนข้างแบบ เอ่อ มีขบวนรถสวนกัน มีความชนบทนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่เอามาฝากทุกคนค่ะแถมให้นิดนึงจ้า เท่าที่มินขึ้นรถไฟอินเดียมานะคะ บนรถไฟนะ เขาจะมีปลั๊กนะคะ ไว้ให้เราเสียบชาร์จไฟแบบนี้เลย ถือว่าค่อนข้างสะดวกทีเดียวค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ